พี่ครับผมปกติพี่พกถุงยางไหมฮะ ไม่พกใช่ไหมฮะนะฮะ
น่ากลัว
ไม่ใส่บางทีก็ไม่ต้องไปใส่มันนะมันก็ไม่ค่อยเอามันนะบางทีอะนะ สวัสดีครับผม LAWPAPNUNG นะครับผม วันนี้นะครับผมเราได้ของดีจาก เฮ้ยกว่าจะมาทีมงานกูนี่มันสุดยอดจริงๆนะฮะจะมาลองมาแจก ถุงยางอนามัยนะครับผมของสตาร์นะฮะคือเขาเรียกว่าไงอ่ะที่มอผมนะฮะมีบูธใช่ไหมแจกถุงยางอ่ะของสตาร์เขาให้ผมมาทั้งกล่องเลยไม่ได้ใช้ไงผมไม่มีใครให้ใช้ด้วยฮะก็เลยแจกเลยดีกว่า <laughs> ใช้ประมาณ87นะฮะของผมอะประมาณนั้นนะฮะอยากเล่นนะผมจริงๆ12นะฮะไส้ผม12นะฮะเหี้ยพูดมากว่ะไปเริ่มคลิปกันเลยดีกว่าแล้วมาลองดูกันเดี๋ยวว่าแจกถุงยางอ่ะ มันจะปั่นแค่ไหนมันจะโดนส้นตีนหรือเปล่า ไปเลย
อืม
พี่รอออเดอร์อยู่นะ
อ๋อรอเทศครับผม
นี่ผมขอคุยด้วยหน่อยนะ
ครับผม
พี่แบบพกถุงยางตลอดเวลาไหมปกติแล้ว
อ่าไม่พกนะครับ
ไม่ได้พกหรอกครับ
ครับผม
ใช่เหรอแล้วพี่แบบพี่ไซส์อะไร
ผมไม่รู้ครับผม
ไม่รู้เหรอพี่ไม่ใส่อุ้ยเชี่ย
อะฮะ
ผมเอามาให้เลยใช่ไหมครับพอดีแบบว่า มันเหลือมันมี2ไซส์นะฮะมี54กับ52
ครับผม
เลือกเลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ครับ
ไปแล้วเนี่ย
อะฮะ
ไปแล้วพี่สวัสดีครับ นั่งทำอะไรคนเดียวครับพี่
นั่ง
อันนี้มีคนนั่งไหมฮะอันนี้พี่ซื้อจากไหนอะพี่ผมอยากกินมากเลยนะอ๋ออันนี้เหรอพี่ตรงนี้เหรอ
เมซอน
อ๋อเมซังชั้นไหนล่ะฮะชั้นนี้ใช่ไหมฮะ
ชั้นด้านล่าง
พี่ครับผมปกติพี่พกถุงยางไหมฮะ ไม่พกใช่ไหมฮะแล้วแบบพี่ไซส์อะไรล่ะฮะ ผมเอามาให้ฮะ พี่ไซส์อะไรล่ะฮะ
ใช่ ไม่ค่อยหยิบมาเลย
ไม่ ค่อยหยิบนะฮะผมให้เลยแล้วกันทั้งคู่เลยนะพี่นะ นี่ผมอยู่นู่นฮะ ขออนุญาตถ่ายคลิปนะพี่ ขอบคุณที่ครับขอบคุณครับวันนี้พี่ชื่ออะไรฮะ
ชื่อปุ๋ย
อ๋อพี่ชื่อปุ้ยฮะเนี่ยผมให้เลยนะพี่นะเนี่ยให้เลยฮะ ครับผมขอบคุณครับมาแล้วฮะมาแล้วอยู่บ๊ายบายนะบ๊ายบาย ขอโทษนะครับน้องครับพอดีพี่อยากแบบอยากระบายสีอันนี้ด้วยอ่ะมันต้องทำไงฮะ
ที่เสื้อส้ม
อ๋อแล้วมันกี่บาทแล้วฮะเนี่ย
อันนี้30
30 บาทพี่มีเงินเท่านี้พี่ซื้อได้ไหม นิดนึงอ่ะอ๋อเอานี่มันไม่ใช่เงินเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
เอาซื้อไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
เอาซื้อได้ไหมไม่ได้เหรองั้นพี่ให้นะ
ไม่
พี่ให้เอาไหม
ไม่เอาค่ะ
ไม่เอาเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ทำไม
ไม่เอาค่ะ
เอาเก็บไว้เฉยไงก็ไม่เอาเหรอ
ไม่ค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับพอดีพี่ถ่ายคลิปอยู่เนี่ยนะ
น่ากลัว
โอเคครับ
ค่ะ
พี่ครับโทษนะครับพี่แบบว่ารบกวนนิดนึงถ่ายรูปให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
สักรูปหนึ่งครับ
ถ่าย
ได้ใช่ไหมพี่
กล้อง <laughs> ถ่ายแบบเต็มตัวใช่ไหม
อ๋อกล้องนี้นะฮะ เอาพี่โตครับ
ได้หนึ่งสองสาม ได้ไหมอะค่ะ
อ๋อได้เลยครับผมขอบคุณมากครับพี่ชายครับเพิ่งไปฮะผมมีนี่ฮะให้ฮะ
ขอบคุณครับผมขอบคุณมากครับ
เอาให้หมดแล้วเนี่ย
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากฮะ
ขอบคุณมากครับอันนี้ไซส์อะไร
วันนี้52ฮะ
ได้อยู่นะ ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้เหรอพี่ใช้อะไรอ่ะเอาผมนะฮะนี่ผมนี่ฮะพี่ถ่ายคลิปถ่ายคลิปแจกถุงยางครับผมขอบคุณครับ
ครับ
น้องครับโทษนะฮะ ห้องน้ำมันทางไหนอะ ห้องน้ำอ่ะ
พี่เอาเลยจัดการ เนี่ยพี่ดูป้ายเอาอ่ะ
ดูป้ายเอานะ
นั่นแหละเห็นนะนั่น
เฮ้ยอันนี้เห็นกล้องแล้วแกล้งพี่กลับเลยปะเนี่ย
ไม่ได้แกล้งพี่
ไม่แกล้งเหรอไม่นี่พี่มีตังค์มาให้พวกเองอ่ะเอาไป
ครับพี่บีม
ไม่ขอบคุณมากเลยแบบที่บอกว่าบอกทางไปห้องน้ำเนี่ยอันนี้ตังค์อันนี้แพงขนาดนี้
ครับผมครับ
อยากเล่น
ครับพี่
อะไรก็ได้เอาพอไหมท่านนี้พอไหม
พอพี่พอ
พอใช่ไหม
ครับครับ
เอาขอบคุณครับ ฮะ โทษนะครับน้องครับจะมันจะสั่งข้าวยังไงอ่ะเขาบอกว่าต้องแลกอะไรด้วยทำไม่ค่อยเป็นตรงไหนนะฮะตรงข้างหน้านั่นเหรอพี่ข้างหน้านู้นใช่ไหมมันจะเป็นแบบซุ้มๆอะไรใช่ไหมเดินเข้าไปแล้วก็แบบเอาตังค์ให้เขาใช่ไหมโอเคเราได้มากเนี่ยพี่มีค่าตอบแทนให้เนี่ยตังค์เนี่ยตังค์ โอ้ยฉันไม่ใช่ตังค์หรอกรู้ใช่ไหมมันคืออะไร รู้ใช่ไหมโอเคขอบคุณมากขอบคุณมากฮะโอ้ยใช้เยอะๆไงเนี่ยมันป้องกันโรคได้แบบว่าใส่แล้วก็มันขึ้นแบบเล่นมันไม่มันหรอกไม่ต้องใส่บางทีก็ไม่ต้องไปใส่มันนะมันก็ไม่ค่อยอยากมันนะบางที นะเองลองบ้างยังอ่ะ เออจริงเหรอเองใช้อะไรอ่ะรู้ป่ะว่าไม่รู้อ๋ออันนี้เอาไปเลย5อันนี้52สีม่วง54นะเนี่ยถ้ามันเยอะไปก็แบ่งให้เพื่อนนะ เพื่อนเองเซียนใช่ไหม เพื่อนเองอ๋อไม่รู้กันนะ จะมา
พี่ทำยูทูบอ่ะ
ใช่นี่ เองเห็นไหมเนี่ยเห็นมันแต่แรกป่ะเห็นแต่แรกเลยเหรอโอ้ยเองนี่
ผมรู้ดีอ่ะ
เออเอาจริงเอาไปอีกนะเอาไปทั้งกล่องเลย
โอ้ยไม่เป็นไรพี่พอ
เราจะมาน้องชายฉันมา ต้องสแกนลงก่อนนะ ต้องยังไง ไม่เอา ต้องให้หยอกเล่นนะให้มัน เอาไว้พี่ไม่เอาหรอนี่ป้องกันโรคไม่เอา ไม่เอาหรอ พี่ปกติพี่ไม่ใช้หรอนะ ไม่ต้องใช้นะพี่นะไม่มันนะพี่นะ เอาอันนี้เลยนะ เดี๋ยวครับไม่เอาจริงเหรอพี่นี่ผมว่าคนไทยเอาน้อยมากเลยนะเนี่ย ยางนี่เขาไม่ใช้กันเลยเหรอ ขอบคุณครับ ครับไม่เอาเลยนะฮะ สำหรับวันนี้นะครับผมเพื่อนๆนะครับก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆมากที่รับชมนะครับและชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์
แล้วก็กด
ซับสไครต์
และเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมวันนี้บอกเลยว่าคนไทยนี่แทบจะไม่เอาเลยครับถุงยางอนามัยเนี่ย คือเขาไม่ค่อยจะเอาอ่ะเขาไม่ค่อยอยากจะได้เขาไม่อยากจะใช้อะผมแบบเสียใจ ไม่มีใครเอาไม่มีใครได้ไม่มีใครรับ เสียใจมากเลยทำไมพวกคุณไม่ใช้พวกคุณมันป้องกันโรคได้นะมันป้องกันไม่ท้องก่อนวัยเรียนได้นะแต่ยามคนเมื่อกี้เขาไม่ได้เรียนนะเขาเลยไม่ท้องก่อนวัยเรียนเขาเป็นผู้ชายเลยเขาท้องไม่ได้โอ้ยจะพูดมากไปได้เยอะไปดีกว่า ไปดีกว่า